สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GearSnap แหล่งรวมความเร้าใจของโลกยานยนต์สำหรับคนรักรถทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถแต่งรถหายาก หรือรถรุ่นตำนานที่นี่เราจัดเต็มทุกความละเอียด และในวันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับรถ SUV ที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Honda มาอย่างยาวนานด้วยยอดขายถล่มทลายทั่วโลก และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้ทำการพลิกโฉมครั้งใหญ่ยกระดับทุกมิติของรถรุ่นนี้ให้เหนือกว่าเดิมทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายไปจนถึงความปลอดภัยระดับสูงสุด นี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุด Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่เน้นความแข็งแกร่งแต่ยังคงความพรีเมียม ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ กระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลวดลาย สาม มิติ และโลโก้ Honda ที่โดดเด่นยิ่งขึ้นเสริมด้วยเส้นสายโครเมียมที่เชื่อมต่อกับชุดไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ทรงเรียวยาวให้ความรู้สึกล้ำสมัยระบบ Adaptive Driving Beam สามารถปรับแสงไฟหน้าอัตโนมัติตามสภาพถนนและการจราจร ช่วยลดการแยงตารถคันอื่นโดยยังคงความสว่างสูงสุดในบริเวณที่จำเป็น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้สูงและชัดเจนขึ้น ตัวรถดูบึกบึนมากขึ้นแต่ยังคงความปราดเปรียวในสไตล์ CR-V เส้นสายด้านข้างตัวถังถูกดีไซน์ให้คมเฉียบ และมีลักษณะกล้ามเนื้อแบบ Dynamic Sculpted Line ดูทันสมัยและลู่ลมส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแบบเลดลากยาวในแนวนอนช่วยขับให้ท้ายรถดูมั่นคงมากขึ้น และในรุ่นสูงสุดยังมีชุดตกแต่งแบบสปอร์ตพร้อมท่อไอเสียคู่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่แฝงความดุดันไว้อย่างลงตัว มิติตัวถังใหม่ของ CR-V สองพันยี่สิบหก มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย โดยมีความยาวประมาณ สี่จุดเจ็ด เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดหก เมตร และสูง หนึ่งจุดหกแปด เมตร ระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดเจ็ด เมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย โดยเฉพาะเบาะหลังที่สามารถปรับเอน เพิ่มพื้นที่วางขา และยังคงความยืดหยุ่นในการใช้งานได้เต็มพิกัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือกลิ่นอายของรถหรู ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดาอนิมอลวัสดุภายในถูกยกระดับขึ้นหอลายจุด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้แบบ Perforated การตกแต่งด้วยลายไม้สีเข้มหรือเมทัลลิก และแสง Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ มอบบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลายทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านหน้าติดตั้งหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัว ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม มาพร้อมลำโพงคุณภาพระดับพรีเมียมจาก Bose จำนวน สิบสอง ตัวรอบห้องโดยสารให้เสียงชัดเจนลึกและหนักแน่นยิ่งขึ้นหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้วบริเวณผู้ขับสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Normal หรือ Sport CR-V ใหม่นี้ยังติดตั้งระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติและฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดอย่างระบบจดจำที่นั่งด้วยโปรไฟล์ผู้ขับขี่เมื่อขึ้นรถเพียงแตะปุ่มเบาะพวงมาลัยกระจกและหน้าจอจะปรับค่าตามที่ผู้ขับเซตไว้โดยอัตโนมัติ พื้นที่ห้องโดยสารแถว สอง กว้างขวาง เบาะนั่งปรับเอนได้ และสามารถพับแบบแบนราบ เพื่อเพิ่มความจุสัมภาระด้านท้ายได้สูงสุดถึงกว่า หนึ่งพัน ลิตรพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และพอร์ต ยู เอส บี-C สอง ช่อง ขุมพลังของ CR-V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกถึง สอง ขุมกำลังหลัก หนึ่ง เครื่องยนต์เบนซิน VTEC Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที Generation ใหม่ที่ตอบสนองไวขึ้นประหยัดขึ้นและให้ความนุ่มนวลมากขึ้นในการขับขี่ สอง ระบบไฮบริด E เอช อี วี สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson Cycle ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Motor ให้แรงม้ารวม สองร้อยสี่ ตัว และแรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ อี ซี วี ที ช่วยให้การเปลี่ยนผ่านระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์เป็นไปอย่างแนบเนียนและไร้รอยต่อ เหมาะกับคนที่ต้องการสมรรถนะและความประหยัดในคราวเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนยังมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถส่งแรงบิดไปยังล้อหลังโดยอัตโนมัติ เมื่อเจอสภาพถนนลื่นหรือมีการเสียการยึดเกาะช่วยให้การขับขี่มีเสถียรภาพสูง และเพิ่มความมั่นใจในการขับทุกเส้นทาง ด้านความปลอดภัย Honda Sensing Generation ล่าสุดถือเป็นไฮไลท์สำคัญ มีการอัปเกรดให้แม่นยำและตอบสนองเร็วขึ้น มาพร้อมระบบ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบอ่านป้ายจราจรและจำกัดความเร็ว ไม่เพียงแค่นั้น CR-V สองพันยี่สิบหก ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda Connect ที่ให้คุณควบคุมฟังก์ชันของรถจากมือถือ เช่น สตาร์ทรถล็อก ปลดล็อกรถตรวจสอบตำแหน่งดูประวัติการขับขี่ และตั้งการเตือนการเข้าศูนย์บริการ สรุปภาพรวมเลยนะครับ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คันนี้เป็นมากกว่า SUV สำหรับครอบครัว มันคือรถที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต ด้วยความสวยงามเทคโนโลยี ความอเนกประสงค์และความปลอดภัยครบทุกด้านไม่ว่าจะคุณจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด CR-V ใหม่พร้อมจะพาคุณไปได้ไกลอย่างมั่นใจและสบายที่สุด ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ระดับกลางที่ครบเครื่องใช้งานได้ทุกวันรองรับครอบครัวแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์ที่เป็นตัวคุณ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GearSnap เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ